ไปแล้วนะครับปิงปองไปแล้วปุ๊บอ่า กล่องที่หนึ่งทำได้นะครับอ่าต่อไปกล่องที่สองนะครับ ที่สองอ่าที่สองมาได้แล้วนะครับ อ่าที่สอง สามนะครับกล่องที่สาม เราไปเรื่อยๆนะครับกล่องที่สามอ่าคะแนนที่สามมาแล้วนะครับ คะแนนที่สี่ได้ไหมอ่าคะแนนที่สี่ได้นะครับเดินทางมาแล้วนะครับจากอุบลนะครับ ข้ามสะพานมาแล้วนะครับจะถึงศรีสะเกษแล้วนะครับ เส้นทางอุบล
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับห้าแต้มจบเนี่ยนะครับก็โอเคแล้วนะครับยังไม่ถึงโอ้
ให้รับรางวัลแค่รางวัลสองสามนะครับที่เหลือสามารถ
โอ้โห ลุ้นเชียร์เพื่อนแบบ เชียร์จริงไหมนะ
อ่าโอเค